เนี่ยครับ <coughs> เป็นน้ำที่ เหลือจากการเคี่ยวเมื่อกี้นะครับ คือจะทำขาหมูเยอรมัน ก็ใส่พวกเครื่องเทศ หัวหอมเบียร์อะไรลงไปในนี้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยน้ำตรงนี้เราไม่ต้องไปทิ้งนะครับ เดี๋ยวเราทำอีกเมนูหนึ่งเลยครับ เป็น ขาหมูพะโล้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วแบ่งขาหมูส่วนหนึ่งไว้จะตั้งใจจะทำพะโล้อยู่แล้ว เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันครับ ส่วนน้ำนี่เดี๋ยวเราเอาไปเปลี่ยนหม้อก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเอาไป ต้มกับตัวขาหมูอีกรอบนะครับ นี้เป็นขาหมูอีกส่วนที่เราแบ่งไว้นะครับ เดี๋ยวทำขาหมูพะโล้ก็เดี๋ยวเอา น้ำนี่ครับ เทใส่ในหม้อเลยนะครับ เป็นหม้อนึ่ง
หม้ออบ
หม้ออบพิเศษนะครับ แบบว่ารวดเร็ว ไม่ต้องตั้งแก๊สนานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ เทลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนพวกหัวหอมนี่เราจะคัดแยกมากินกับพวกมันบดแล้วก็ขาหมูทอดเยอรมันก็ได้นะครับ เทน้ำที่ได้จากการเคี่ยวขาหมูเยอรมันที่เราทำกัน ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็เทลงไปใน ราดตัวขาหมูที่เราแยกไว้นะครับ จะทำเป็นขาหมูพะโล้นะครับ เดี๋ยวเอาหม้ออบนี้ไปตั้งไฟก่อนสักพักหนึ่งครับ ให้เดือดแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาไปอบต่อได้นะครับ เดี๋ยวดูวิธีทำกันต่อขั้นตอนต่อไปครับ ก่อนจะเอาไปต้มครับ ก็ เราปรุงรสกันก่อนครับ อันนี้เป็น รากผักชีตำกับ พริกไทยกระเทียมนะครับ อันนี้จะทำเป็น ขาหมูพะโล้พะโล้พะโล้สูตรคุณแม่ตุ๊กตาครับ ก็จะผสมเนี่ยฮะมั่วไปหมดแค่นี้
ไปของแม่หน่อย
อ๋อ อันนี้ เป็นซีอิ๊
หวาน
วดำซีอิ๊วหวาน สัดส่วนนี้คือไม่มีนะฮะ กะเอา
อืม
นี่ก็เป็นซอสปรุงรสครับ ก็อันนี้เป็นซีอิ๊วหวานครับ นี่ก็ใส่ซอสหอยนางรมไปด้วยนะครับ คนครับ คนครับ นะครับ เอามาตั้งไฟนะครับ เดี๋ยวใส่ซุปก้อนไปเพิ่มรสชาติหน่อยนะครับ แล้วก็ปิดฝารอให้เดือดเลยครับ นะครับ ผ่านไปประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ หม้ออบอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมง จะได้เปื่อยๆนะครับ นี่ครับมาใส่หม้ออบนี้นะครับ ทิ้งไว้อีกประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันครับ ขาหมูพะโล้ครับนี่ครับ เปื่อยได้ที่แล้วครับ น่าทานมากครับ เดี๋ยวไปทำไงต่อครับแม่
ก็ไปสับแล้วก็ทานได้
ตับกินได้
หรือจะไปต้มไข่ใส่ก็ได้
ต้มทำเป็นไข่พะโล้ก็ได้เนาะ
ไข่พะโล้ใช่
ขาหมูพะโล้ครับ ลองทำดูนะครับ วิธีง่ายๆครับ โอ้น่าทานครับ นี่ครับ
ไปแล้ว
เปื่อยละ โอเคครับ สำหรับขาหมูพะโล้ครับ เราก็มาดัดแปลงเป็นนี่เลยฮะ ต้มพะโล้เลยฮะ ไข่พะโล้ ก็ไป ต้มไข่มาแกะเปลือกให้เรียบร้อยครับ แล้วก็ ใส่ลงไปใน หม้ออบนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะได้เป็นทั้งขาหมูพะโล้แล้วก็ไข่พะโล้เลยครับ น่าทานครับนี่